สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube วันนี้ผมพามาดู ยาคุมนะครับ ที่ผมใช้นะ เป็นยาคุมดีโปเอนะครับ ที่ใช้ในงัวเปี่ยวพม่านะครับ มันกล่องหนึ่งมันมี10หลอด แต่ผมฉีดงัวร้อยนี้ประมาณ 4-5 หลอดนะครับ เป็นหลอดเล็กที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ หาซื้อได้ ตามร้านขายยาที่ร้านใหญ่ๆนะครับ ถ้าร้านเล็กไม่มีขายนะครับ งัวของปรินะครับปริลานหอยนะ ออกกล้องเลยเนาะแป๊ะเนาะ
เอาของมา
<laughs> กล้อง งัวชุดนี้ ได้กี่เดือนแล้วเนี่ยป้า
เดือนครึ่งอะเนาะ
เดือนครึ่งแล้วนะ
ไหนก็ได้ลูก เข้าไปไหนลูก
ออก
เข้าไปได้ งัวมันคุ้นละมันงัวมันคุ้นไม่เป็นไรเอามาเนี่ย
งัวชุดนี้ได้เดือนครึ่งแล้วนะครับ สำหรับเชียงไหนที่ใช้นะครับ ไปเป็นไปปลายเดือนกลางๆเดือนนี้นะครับ แต่ก็งัวก็เริ่มสวยแล้วนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ปริไปเลยนะ งัวชุดนี้งัวเปี่ยวพม่านะครับ มีทั้งหมด15ตัวนะครับ
เบอร์หนูนั่นแหละลูกหนูกระตุกขาเข้ามา
งัว กำลังขึ้นนะครับ ถ้าเป็นดีก็ประมาณกลางๆเดือน หน้านะครับ พี่น้อง ถ้าใช้งัวชุดนี้นะครับงัวคอกนี้มีทั้งหมด60ตัวนะครับ มีหลายคอกนะ ถ้าใครเข้ามาดูหรือว่าพ่อค้าคนไหนสนใจเข้ามาดูก็ เข้ามาดูมา ชมได้นะครับ มาเลือกเอานะครับ มีหลายคอกหลายไซส์นะ ราคาก็มาคุยกับเจ้าของงัวเองนะครับ ถ้ามา ไม่ถูกก็ทักมาในเพจหรือว่าในข้อความ ข้างล่างของบ่าวงัวขุนนะครับ ขอเบอร์โทรมาได้นะครับ งัวคอกนี้อยู่ที่บ้าน หนองจังนะครับ ตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยนะครับ
กำลังเริ่มขึ้น
กำลังเริ่ม ตัวนู้นตันติ๊กเลยเนาะ
เนี่ย
ครับ ตันติ๊ก ไอตัวนู้นเป็นมาตั้งแต่ข้างบนยังไงเนาะนั่นน่ะไอตัว
นะ เนี่ย
ครับ
เป็นมาแต่ที่ซื้อใหม่
หายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หายแล้ว ไม่เป็นไรหายแล้ว
ถ้าไปเคียงก็ไม่เป็นไรครับนะ
มันไปดูมันก็ดูขึ้นไว้ไอ้ขาวแล้วขึ้น
ขึ้นไวสวยดีนะครับงัวชุดนี้ ว่าจะไปหาดูงัวสัก เที่ยวครับเนี่ย
ของเยี่ยวอ่ะของงัวเล็กกว่า
งัวเล็กยังครับจะใช้เบอร์นี้เลย
อ๋อเบอร์30,000กว่าเนี่ยนะ
ครับ30,000กว่า300 กว่า
30,000 บนเนี่ยนะ
ครับ30,000กว่า300กว่าเนี่ยลุง
เอาได้นะเพื่อตู้ราคา
<laughs> ถ้ามีบามันก็ ลงชอบบามันนี่แหละ400กว่า500แต่ราคา
ดูตัวนี้เนาะไปไวไปกันแล้วเนาะไอ้แบ่เนี่ยเนาะ
ครับ
แบ่ก็ไอ้ตัว นอน
งัวเปี่ยวมันจะชอบเล่นกันนะครับเชือกดังจะชอบหลุดนะ ถ้าเชือกดังหลุดมันจะชอบเข้าตีนนะครับเราต้องคอยระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวลูก เราต้องคอยเอาเข้านะครับ รีบเอาเข้าให้นะครับ
โอเคอ่ะ
อย่าปล่อยให้มันไว้นานนะครับเผื่อเราไม่อยู่อย่างนี้เข้าตีนเข้าขาได้นะครับ สำหรับงัวชุดนี้เป็นงัวที่ผมมาถ่ายตั้งแต่ ที่เริ่มเข้าขุนนะครับ เดือนกว่าแล้วนะครับเนี่ย กำหนดจับงัวเปี่ยวพม่าก็ไม่เกิน เดือน20วันถึง2เดือนนะครับ2เดือนกว่า
ไอ้หนุ่มกำลังเริ่มขึ้นเลยนะรอยาพยาไว้ก่อน
นะครับ ลุงวันกำลัง ไล่งัวลุกให้ดูนะครับ
น้อยแก
<laughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคอกนะครับ ของปริลุงวันนะครับเป็นเจ้าเดียวกันนะครับ งัวเริ่มตูดออกตูดจ่อยนะครับ สนใจก็เข้ามาดูนะครับงัวชุดนี้สวยนะครับ อย่างไอตัวดำนี่ก็
มันอยู่ตรงมันกิน
ไปอีสานได้
แต่ก็แลกลงให้เรากินให้เราเลยก็โหดีงัว
นะครับ เจ้าของว่าตัวไหนกินก่อนก็อ้วนก่อนนะครับอยู่ที่งัวกินนะครับ งัวอ้วนมางัวผอมมาถ้างัวกินไวกินเก่ง
ลงกินเลยมันก็อ้วนไว
อ้วนไวนะครับ วันหนึ่งกี่ลูกครับปริ
ห้าลูกอะ16
แรง
ตัว
16ตัวเจ้าของว่ากิน5ลูกนะครับกินเก่ง
กินเก่ง
โอ้ถ้า16ตัวก็
ห้าลูกอะ
5 ลูก150โลตัวละ9โล กับ9โลได้เนาะปริเนาะ
ก็มันเช้า2 ลูกกว่าเย็น2 ลูกกว่าห้าลูกอะ
ตัวนี้คอขึ้นนะครับ
เมื่อวานก็กินเก่งห้าลูกของปลี4
โอ้
ลูกกว่า4 ลูกครึ่งอะห้าลูก
อย่างไอตัวขาวนี่ก็ไป เที่ยวอีสานเลยนะครับงัวจะอยู่ที่300กว่านะครับนี่ออกนี่
เนาะ 300 กว่า320น่าจะถึงเนาะ
ครับ ครับ 320
ได้ยี่ตัวนู้นเนาะ
ตัวขาวนี่ก็สวยนะครับตัวเหลือง
แต่ยังอีกตัวนู้นเนาะน่ะกำลังเดินขวนเขาโน่นน่ะเนาะ
ครับ
แต่อย่างนั้นเนาะโอ้โหคอก็ออก
คอออกดีเนาะปริ
คอออกดี
ชุดนี้สวยนะครับ
นี่ แต่มางัวมันราคา
นี่ก็เป็นหนึ่งคอกนะครับที่บ่าวงัวขุนมาถ่ายไว้ตั้งแต่งัวเข้ามานะครับ เป็นหนึ่งคอกนะครับที่มาที่หลังชุดที่ผมถ่ายเมื่อกี้นี้นะ
แต่นี่มันราคาสูงกว่า
นี่ราคาสูงกว่านะครับ
สูงกว่าไอ้ชุดตะกี้
ราคาสูงกว่าชุดเมื่อกี้นี้นะครับ ชุดนี้20ตัวนะพอดีเนาะ
20 ตัว
20ตัวนะครับ เฉียงไหนเจ้าไหนที่ว่าใช้เบอร์นี้นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ ชุดนี้ขึ้นแล้วนะครับเนี่ย อ้วนแล้วนะครับ โอ้โห ตูดขึ้นตูดสวยแล้วนะครับผิวเกลี้ยงแล้วนะ เดือน ครึ่งนะครับสำหรับงัวชุดนี้ ไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างในให้ดูนะครับดูข้างนอกนี่ โอ้งัวชุดนี้ขึ้นไปนะครับเจ้าของเลี้ยงดีมากนะครับ ชุดข้างในปล่อยชุดข้างนอกมัดนะครับ งัวมัดมันจะขึ้นไวกว่างัวปล่อยนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าชั่งน้ำหนักมันจะหนักกว่าด้วยนะครับ คลิปนี้บ่าวงัวขุนก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องบ่าวงัวขุนด้วยนะครับ